กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีพระสมเด็จนะครับวัดระฆังอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกครุฑนะครับ ที่เขาเรียกว่าอกครุฑเศียรบาทแต่ที่จริงแล้วพิมพ์นะครับแยกพิมพ์ที่พิมพ์อกครุฑมากกว่า นะครับ เศียรบาทก็ดูคล้ายๆกลมๆนะครับแต่ว่า พุทธศิลป์นี่อกนะครับคล้ายๆ อกครุฑนะครับอกนูน นะครับที่เรียกพิมพ์อกครุฑกันนะครับที่แยกเป็นพิมพ์อกครุฑเนี่ยก็คือหน้าอกจะนูนนะครับแค่นั้นเอง นะครับ เป็นพระที่มีพุทธศิลป์พิมพ์ทรงไม่ค่อยจะสวยงามนะครับ การแกะพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะสวยงาม เส้นซุ้มก็โยนะครับ เพื่อนดูเส้นซุ้มนะครับ โยเอียงนะครับ องศาขององค์พระฐานนะครับทั้งสามชั้นก็ไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอกันนะครับ วงแขนนะครับ กล่อนไปกดติดก็ไม่เต็มเท่ากันนะครับในบางองค์วงแขนเนี่ยนะครับกดติดทั้งสองด้านก็มีนะครับไม่ใช่จะเหมือนกันทุกองค์นะครับ แต่ผมยกตัวอย่างว่าองค์นี้นะครับเนี่ยน่าจะกดติดไม่เต็มนั่นเองนะครับ พระ มีการลงรักมานะครับ ผ่านสภาพ พระที่ลงรัก นะครับส่วนมากพิมพ์อกครุฑเนี่ยนะครับที่ผมเห็นนะครับก็จะลงรักหลายๆ องค์นะครับ <coughs> เป็นคราบรักสีดำๆนะครับยางรักคือยางไม้ นะครับทาทับเคลือบไว้เพื่อถนอมเนื้อพระเนื้อผงปูนนะครับ แต่ในบางองค์นะครับเพื่อนที่ทาทับไว้หนาเนี่ยนะครับ อาจจะปกคลุมเนื้อผงปูนนะครับ เราจะพิจารณารูปแบบการงอกที่ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าพระที่ทาไว้ไม่ไม่ไม่หนาเยอะนะครับหรือคราบรักนี่ลอกล่อนออกไปแล้ว เราก็จะเห็นรูปแบบนะครับความ หดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อผงปูนที่ชัดเจนนะครับ พระพิมพ์นี้องค์นี้นะครับก็เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ เป็นของคุณพี่ทหารนะครับเขาสังกัดอยู่ที่ลพบุรี นะครับ พี่ชายแดนนะครับ พี่เขาก็ส่งพระแท้นะครับมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับนำมาให้เพื่อนนะครับร่วมกันรับชม นะครับหลายๆองค์นะครับทั้งพระเนื้อดินนะครับทั้งพระเนื้อผง นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้อีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับวันนี้ เป็นสมเด็จพิมพ์อกครุฑนะครับยุคต้นๆ <coughs> นะครับ พุทธศิลป์เนี่ยไม่ค่อยสวยงามนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ คล้ายๆจะเป็นติ่งหูซะมากกว่านะครับรูปแบบการแกะ นะครับ แต่ดูให้ดีก็เหมือน มีเขานะครับ มีเส้นทะแยงไปนะครับคล้ายๆสามเกต นะครับ พระเกศดูคล้ายๆสามเกต ในพิมพ์อกครุฑเนี่ยนะครับ เศียรก็กลมๆนะครับนี่คือพุทธศิลป์พิมพ์ทรงของพิมพ์นี้นะครับมีทั้งพิมพ์ของบางขุนพรหมและก็วัดระฆังนะครับพิมพ์อกครุฑ <coughs> แต่ใจหลักนะครับสำคัญทั้งหมดทั้งมวลนะครับต้องดูที่ธรรมชาติ ความเก่าการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อปูนอย่างเดียวนะครับ พุทธศิลป์เนี่ย บางองค์อาจจะ กดติดเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกองค์นะครับ เพราะว่าพิมพ์พระค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ แล้วผ่านระยะเวลาการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับการสึกกร่อนนะครับผุยุ่ย สภาพการใช้สภาพการเก็บนะครับของแต่ละคนที่ครอบครองพระเนี่ยก็ไม่เหมือนกันก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเน้นให้พิมพ์เหมือนกันนะครับให้รูปแบบ <coughs> พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ที่มีสม่ำเสมอกันเหมือนกันทุกองค์มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆผมขอย้ำเลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะใช้เยอะสึกกร่อนผุพังไปก็มากแล้วนะครับ แต่องค์นี้ก็ยังพอที่เราเห็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ที่จะเรียก แยกพิมพ์ได้นะครับเป็นพิมพ์อกครุฑ ทีนี้เราก็มาดู ลักษณะของเนื้อปูนนะครับ เนี่ยเมื่อเราขยายขึ้นมานะครับรูปแบบการงอกเนี่ยในพิมพ์นี้ละเอียดมากนะครับ ลักษณะการงอกของเม็ดปูนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ เนื้อชั้นด้านในเนี่ยมีรูปแบบของอะไรครับความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับเห็นไหมครับระดับพื้นผิวนี่ หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอกเป็นริ้วๆเป็นเม็ดๆผดๆกระจุกกระแจะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมครับ เหี่ยวย่นละเอียดนะครับอนุภาคของเนื้อปูนละเอียดมากแต่ก็เห็นรูปแบบการงอกที่เป็นลักษณะเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเป็นใยที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับพยายามดู เห็นไหมครับจะเป็นเส้นเป็นเม็ดเป็นผดๆไขๆใหญ่ๆนะครับ อ่างอกทับถมกันไปมานะครับในเนื้อผงปูนของระดับพื้นผิวเนี่ยนะครับงอกเยอะมาก นะครับรูปแบบการงอกก็จะเป็นลักษณะเม็ดเล็กๆผดๆนะครับ เนี่ยเมื่อเราพิจารณาดูดีๆก็จะเห็นถึงรูปแบบเหล่านี้ที่ชัดเจนนะครับเพื่อน เนี่ยเห็นไหมครับ บริเวณเนี้ยงอกทะลุชั้นคราบรักขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเป็นผดๆนะครับ เป็นเส้นเป็นไขเป็นใยเป็น ติ่งๆคล้ายๆปลายเข็มก็มีนะครับแหลมๆนะครับ นี่คือการวิวัฒนาการของเนื้อผงปูนนะครับ รูปแบบการเกิดเหล่านี้การวิวัฒนาการเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจากสร้างพระผ่านมาแล้วนะครับระยะเวลาเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีนะครับ จวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ค่อยๆวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยนะครับก็คือการงอกของเนื้อปูนนั่นเอง นะครับ ธรรมชาติของพระแท้นะครับวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับหรือวัดขุนอินก็แล้วแต่นะครับมีอีกมากมายหลายวัดนะครับพระสมเด็จเนี่ย นะครับ <coughs> ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็ ไอ้พวกตระกูลท่าไอ้พวกสมาคมจันไรเนี่ยมันไม่ยอมรับอีกนะครับวัดขุนอินเนี่ย นะครับ เวลาเขาจัดงานประกงประกวดไม่รับนะครับไม่รับเข้าประกวดนะครับ เพราะว่าพวกนี้บอกว่าเป็นพระคนละสำนักนะครับ แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่ใน นะครับละแวกวัดเขารู้ดีนะครับ ว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับ ใครเป็นผู้สร้างเอาไว้เขารู้ดีนะครับแต่พวกเซียนเก๊รุ่นหลังเนี่ยนะครับ มันเกิดกันไม่ทันนะ นะครับ <coughs> ด้วยความจันไรอย่างของพวกนี้นะครับ มันก็ จัดว่าไม่ใช่เป็นพระของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ไม่เข้า ไม่เข้าใน ไม่มาจัดให้อยู่ในนะครับ พระชุดเบญจภาคี นะครับ เพราะมันเล่นกันแต่ค่าเงินนะครับ ถ้ารับ พระชุดนี้เข้ามาอีกวัดหนึ่งนะครับทำให้พระสมเด็จที่พุทธจารย์โตนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเนี่ยนะครับ ก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อพระมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ราคาพระก็ต้องถูกลงนะครับ เพราะว่าวัดขุนอินเนี่ยถ้าเทียบดีๆนะครับ ก็ เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับวัดเกศชโยนะครับ ก็อยู่จังหวัดหาทองอ่างทองเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่อยู่คนละวัดแค่นั้นนะครับ แต่กลุ่มเซียนบางคนไม่ยอมรับนะครับ ไม่ยอมรับ ก็ช่างหัวมันนะครับเพื่อนช่างหัวเปลือกนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ ถ้ารูปแบบความเก่ามีชัดเจนนะครับ รูปแบบการงอกการเปลี่ยนสภาพเนื้อปูนนะครับ มีรูปแบบความเก่าที่ชัดเจน ก็ถือว่าพระองค์นั้นนะครับมี นะครับประวัติการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแน่นอนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ รูปแบบการงอกอาจจะละเอียดหน่อยนะครับ ให้เพื่อนพยายามดูที่ผมวงกลม เมื่อขยายขึ้นมาเห็นไหมครับ จะเห็นรูปแบบที่เป็นเม็ดเป็นผดนะครับ เป็นเส้นๆเป็นไข่ไข่ใหญ่ๆนะครับ งอกกันซับซ้อนนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ผิวพระตรงไหนที่จะมาเรียบตึงเหรอครับ เพื่อนๆดูสิครับ ระดับการงอกของระดับพื้นผิวเนี่ย วิวัฒนาการการงอกมาจากเนื้อปูนนะครับ แล้วเนื้อพระนี่เหี่ยวหดแห้งเหี่ยวย่น <coughs> เห็นไหมครับ ที่ฐานเนี่ย ตรงไหนจะมาเรียบตึงเหรอครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ ธรรมชาติพระแท้ นะครับ ไม่มีคำว่าตรงไหนที่จะเรียบตึงเลย นะครับ เพราะว่าเนื้อปูนเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ทั้งหมด นะครับ ของระดับพื้นผิวเนี่ย นะครับ เนื้อปูนที่อยู่ชั้นด้านบน เห็นไหมครับ เหี่ยวย่นแล้วก็งอก พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ กับ พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑนะครับ ที่ผม <coughs> ถ่ายลงในช่องในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นคนละเจ้าของนะครับ อันนี้เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ ของผมก็มีนะครับ พิมพ์นี้มีองค์เดียว พิมพ์อกครุฑนะครับ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพื่อนๆของแท้เนี่ย นะครับ หาพบเจอได้ยากพิมพ์อกครุฑเนี่ย นะครับของเก๊ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี เมื่อไหร่ที่ไอ้พวกเซียนเก๊มันนำมาชี้ตำหนิของเก๊ก็ย่อมก่อเกิดนะครับ ก็ย่อมทำขายกันเกลื่อน นะครับ คุณทำได้ตามตำหนินะครับที่เขาชี้ที่เขาตั้งที่เขากะเกณฑ์นะครับแต่รูปแบบความเก่านะครับที่เกิดขึ้นด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ รูปแบบของการวิวัฒนาการของชั้นเนื้อปูน นะครับ รูปแบบเหล่านี้ นะครับที่ของเก๊เนี่ยทำเลียนแบบไม่ได้ นะครับ กดพระมาใหม่เนี่ยนะครับจะตกแต่งยังไงนะครับจะทำระดับของเนื้อปูนยังไงนะครับให้เกิดรูปแบบการงอกเหมือนของแท้เนี่ยนะครับ พวกทำพระเก๊มันทำไม่ได้หรอกนะครับ ของเก๊ก็คือของเก๊นะครับไม่มีเก๊เก่านะครับไม่มีคำว่าเก๊เก่านะครับ เก๊ก็คือเก๊เลยเก่าก็คือพระเก่าเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ก็เรียกว่าพระเก่านะครับ เพราะว่ามีอายุการสร้างเกินร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับทันยุคสมเด็จพระจารย์โตนะครับ ใครจะว่าเก๊เก่าของเก่าเนี่ยเพื่อนๆสอนมันไปเสียบ้างนะครับไอ้พวกที่ดูพระไม่เป็น นะครับ สอนมันเสียบ้างสอนเขาเสียบ้างนะครับ อยากได้ความรู้ก็ต้องฟังนะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับผมก็จะฟังคนที่เขา อ่าคนนี้อธิบายนะครับอ่าเข้าใจมีความอ่าได้ได้ความรู้นะครับอ่ามีหลักความอยู่ในพื้นฐานของหลักความเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยนะครับหยิบพระขึ้นมา ดูแต่พิมพ์ต้องมาก่อนตำหนิต้องมาก่อนไม่ว่าใครนะครับถ้าสอนดูตำหนิเนี่ยนะครับ ไม่ว่าพระเนื้อผงเนื้อดินก็แล้วแต่นะครับอย่าไปสนใจ นะครับ เพราะคุณไม่ได้ความรู้นะครับ เหมือนพระเนื้อโลหะก็เหมือนกัน นะครับถ้าสอนดูคราบสนิมเดิมนะครับพระไม่ได้ผ่านการล้างดูชั้นสนิมนะครับดูรูปแบบความแห้งเก่าของโลหะอันนี้นะครับน่าจะฟังน่าจะสนใจนะครับ เพราะว่าเราได้ความรู้ไงครับเพราะว่าพระโลหะก็เหมือนกันนะครับพระที่มีอายุการสร้างเกินร้อยปีเนี่ยนะครับหรือ แปดสิบเก้าสิบ ปีจะมีรูปแบบความแห้งเก่าของเนื้อโลหะที่ชัดเจนชั้นสนิมก็ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นทับถมมาเป็นเวลายาวนานอันนั้นอ่ะเราสามารถที่จะนำมาพิจารณาได้นะครับ พระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับย่นงอก นะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นั้นๆนะครับผ่านการสร้างมาเป็นเวลานับเป็นร้อยกว่าปีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยในชั้นรักเนี่ย ก็ยังมีลักษณะปูนดิบนะครับเห็นไหมครับที่งอก นะครับ <coughs> งอกดัน ทะลุชั้นคราบรักขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยในกรอบกลุ่มบริเวณนี้ ถ้าเป็นของเก๊นะครับก็มีแค่ คราบรักที่ก็ทาเคลือบไว้เฉยๆนะครับจะไม่มีรูปแบบของการผุยุ่ยการสึกกร่อนนะครับของชั้นรักการย่อยสลายของชั้นรักเลยนะครับ ถ้าในของแท้เนี่ยนะครับจะมีรูปแบบการผุยุ่ยของชั้นรัก นะครับจะมีรูปแบบการย่อยสลายนะครับของชั้นรักเนี่ยการผุกร่อนผุพังออกไปเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเนื้อผงปูนเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับเหี่ยวย่นแล้วก็งอก ทำให้ชั้นรักเหล่านี้นะครับก็ผุกร่อนสึกกร่อนไปด้วยกลไกของกาลเวลาได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตามขอบเส้นซุ้มเนี่ย ก็จะงอกเป็นเม็ดๆผดๆนะครับเป็นริ้วๆเลยเห็นไหมครับไล่ไปอีก เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยธรรมชาติพระแท้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากนะครับ <coughs> พิจารณารูปแบบความเก่าเนี่ยที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็งอกเยอะ เห็นเพื่อนดูนะครับด้านหลังเมื่อขยายขึ้นมาเห็นไหมครับระดับพื้นผิวเนี่ยเหี่ยวย่นแล้วก็งอก เยอะมากนะครับเห็นไหมครับ เนื้อปูนเนี่ยเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบ เนี่ยเห็นไหมครับที่ชัดเจน เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อเราขยายแล้วก็ดูธรรมชาติการงอกของเนื้อปูน นะครับของระดับพื้นผิวไม่มีตรงไหนนะครับที่จะมาเรียบตึงอยู่เลยนะครับสำหรับพระแท้ที่ดูง่ายองค์นี้ เห็นเพื่อนดูสิครับ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ เนี่ยในจุดกลอนรอยปลีเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับ มีรูปแบบการงอกไฟกันไปมา <coughs> นะครับที่ชัดเจน เนี่ยในจุดกลอนอีกนะครับเพื่อนๆดูสิครับเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นผดนะครับ งอกขึ้นมานะครับนี่คือรูปแบบการงอกในจุดกลอนของพระเนื้อผงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ในจุดกลอน ก็มีรูปแบบการงอกที่ชัดเจนอีกนะครับ ธรรมชาติแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเก่าของพระเนื้อผงปูนนะครับบ่งบอกถึงความแท้นะครับที่ผ่านการสร้างนะครับ มายาวนานเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับพอมาดูด้านหลังนี่ถือว่าดูง่ายเลยนะครับ ซับซ้อนเห็นไหมครับรูปแบบการงอกนะครับ เหี่ยวย่นผุพรุนซับซ้อนไขว้กันไปมานะครับหลากหลายระดับหลากหลายชั้น เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับที่ผมวงกลมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูภาพเหล่านี้ออกแล้วจะเข้าใจนะครับ ว่ารูปแบบของพระแท้เป็นลักษณะยังไงนะครับในสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกครุฑ ของแท้นะครับที่ดูง่ายเลยนะครับ เนี่ยไล่ไปดูเพื่อนดูทั้งองค์เลยนะครับระดับพื้นผิวของเนื้อปูนเหี่ยวย่นแล้วก็งอกเห็นไหมครับนี่เต็มไปหมด นะครับถ้าพระองค์ไหนนะครับ ไม่ว่าแม่พิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ บางขุนพรหมวัดระฆังหรือเกศชโย นะครับถ้ารูปแบบการงอกมีชัดเจนแบบนี้นะครับก็ถือว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้เป็นพระเก่าที่ถึงยุคที่ทันยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ดู พุทธศิลป์พิมพ์ทรงเพื่อแยกพิมพ์นะครับว่าเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ พิมพ์อกครุฑ ที่เหลือเราก็นะครับรูปแบบการตัดเนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะตัดเท่ากันทุกองค์นะครับบางองค์ก็ตัดชิดเส้นนะครับบางองค์ก็ตัดห่างนะครับเห็นไหมครับ รูปแบบการตัดเนี่ยนะครับไม่แน่นอน เพราะว่าหลายคนทำนะครับจะตัดเท่ากันไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นหลักสำคัญก็คือการเปลี่ยนรูปแบบนะครับการงอกของเนื้อผงปูนนะครับที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนนะครับถึงจะบ่งบอกถึงความแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่ชายแดนนะครับคุณพี่ทหารชายแดน นะครับ ที่นำพระแท้นะครับหลากหลายหลายๆองค์นะครับนำให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาพระแท้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ